ก็สวัสดีเพื่อนนะคะ อยู่กับพี่นันช่องชีวิตติดเทรด ช่องที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับการเทรด BinaryOption นะคะ วันนี้เราก็มาเทรดกันในวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ 4 เดี๋ยวพี่นันขอ ใส่คู่นี้ก่อนนะทุกคน ซื้อขึ้นนะคะ เนื่องจากว่า มัน มีแนวโน้มว่าจะขึ้นไปต่อได้นะคะ เส้น SMA ทั้งสองเส้นก็ยังไม่ได้ตัดกัน แล้วก็ มีไส้ rejection ก่อนหน้าเป็นแท่งพินบาร์นะคะ บ่งบอกว่ากราฟจะขึ้นต่อได้เนาะ โอเค ก็ใครที่ชื่นชอบวิธีการเทรดในรูปแบบ สไตล์ของพี่นันก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่นันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ อันนี้พี่นันมองว่ามันน่าจะขึ้นมาเล่นตรงแนวต้านด้านบนเนาะ ก็ซื้อขึ้นไป คาดการณ์ว่าน่าจะชนะแหละ โอเค เดี๋ยวเรา ไปต่อเลยเนาะ วันนี้จะไม่ได้อธิบายการเข้าออเดอร์เท่าไหร่เนาะ เพราะว่า รีบเล่น จังหวะมันได้นะคะ ตรงนี้ มันมาชนแนวต้าน แต่ว่า มันน่าจะขึ้นต่อได้เนื่องจากว่ามันส่งกราฟเป็นแท่งสีเขียวค่อนข้างใหญ่มาเลย แล้วก็พี่นันมองว่า มันน่าจะกลับขึ้นไปเล่นตรงเส้นกิดด้านบนนะคะ แนวต้านตรงนี้ มันมีเส้นกิดอยู่ แล้วก็พี่นันคิดว่าเขาน่าจะกลับขึ้นไปเล่นตรงแนวเส้นกิดเนาะ ก็เลย คิดว่าเขาน่าจะ เอาอยู่นะ ตรงนี้นะคะ น่าจะขึ้นมาปิดตรงเหนือเส้นนี้ได้นะ ดูซิว่าการคาดการณ์พี่นันจะสามารถ ได้หรือเปล่า โอ้ ได้แบบวินาทีสุดท้ายนะคะ วันศุกร์นะฮะ กราฟค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวย ไปต่อนะทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยน ยอดเงินแป๊บหนึ่ง ยังคิดว่านะ ยังคาดการณ์ว่าเขาน่าจะกลับขึ้นไปเล่นน่ะ บนแนวเส้นกิจเนาะ ขอให้มันลงมาแตะเส้น SMA ทั้งสองเส้นลงมาถึง SMA 5 ยิ่งดีเนาะ ยังจะซ้ำเข้าไป แต่มัน มาไม่ถึงนะ เนี่ย ปลายไส้นี้ดูซิว่ามันจะกดราคาลงมาหรือเปล่า ข้างบนเป็นเส้นกิจเนาะพี่นันก็เลย คิดว่าเขาจะกลับไปเล่นอยู่แหละ อาจจะเล่นอยู่ตรงแนวนี้สักระยะหนึ่งนะดูซิว่าถ้ามันกลับลงมามันจะ กลับตรงนี้เลยแบบเป็นแท่งสีแดงใหญ่เลยไหมหรือว่ายังไง ยังปิดอยู่ในแนวอยู่นะฮะทุกคนก็ถือว่ารอดไปนะ ดูซิว่าจะ ยังไงต่อ ยังจะขึ้นต่อได้หรือเปล่า โอ้ทะลุขึ้นไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็หลุดแนวต้านขึ้นไปแล้วด้วย เนี่ยต้านบนเนี่ยเขาน่าจะกลับขึ้นไปเล่นแล้วล่ะพี่นันมองว่าเขาจะต้องขึ้นไปละ เดี๋ยวรอมันย่อนะทุกคนพี่นันก็จะซ้ำเข้าไปอีก จะซื้อขึ้นเหมือนเดิมอ่ะ ดูซิว่าจะย่อลงมาได้แค่ไหน หรือว่าจะเป็นการกลับตัวโอ้ย หรือมันจะกลับตัวลงมาแล้วก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องรอ โอ้ เหมือนจะกลับลงมาแล้วนะทุกคน มีสัญญาณของ rejection เข้ามาถ้าปิดแดงก็ซื้อลงรัวๆเลยแหละ ปิดแดงไหมทันไหมเนี่ยโอ้โหได้ตำแหน่งไม่ค่อยดีซอยไม้นะสไตล์พี่นันก็คือซอยไม้นะทุกคน ก็ ซ้ำเข้าไปจนกว่าจะได้ตำแหน่งที่ดีแหละ ยา ยังไม่ยอม ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่นันด้วยเนาะ ก็ เอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มละกันเนาะ โอเค ถือว่าลงไปหลายไม้เหมือนกัน ถ้าจบ ไม้นี้นะพี่นันก็คงจะต้องหยุดเทรดนะคะถือว่ามาได้ไกลพอสมควร ก็ฝากทุกคนกดติดตามให้พี่นันด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปเลยเนาะสวัสดีค่ะดูให้จบก่อนนะทุกคน